กิติพงศ์สมุนไพรครับอาชีพ ประมงพื้นบ้าน กลุ่มปลาขั้นหินดำหาดแม่ลำพึงครับร่วมกับ อาจารย์แก้วครับ ก็มันมีการพูดคุยกันแล้วก็อยากให้อาจารย์ไป ไปทำ เรื่องของการวิจัยในพื้นที่ครับซึ่งพวกเราก็เป็นชาวบ้านก็ อยากได้ ข้อมูลเชิงวิชาการนะครับ ความคาดหวังก็คือจะได้รู้ว่าบริบทในพื้นที่มันมีอะไรบ้างเพื่อจะได้ เอาไป ใช้ในการแก้ไขแก้ปัญหาครับ คือเป้าหมายก็คืออยากให้ ไปเก็บข้อมูลในพื้นที่ให้มันเป็นระบบซึ่งพวกเราเป็นเป็นชาวบ้านชาวประมงเนี่ยมีองค์ความรู้อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ สามารถใช้งานใน ด้านอื่นได้ซึ่งมันเป็นองค์ความรู้ที่อยู่ในตัวไม่ได้เอามา มาเป็น อะไรเป็นข้อมูลเชิงที่จะไปใช้กับที่อื่นนะ